วันนี้น่าจะพามารับชมกับ Wildtrak Ranger นะคะ ค่าตัวคันนี้เลิศมากค่ะ 338,000 นะ อยากดูรถตัวจริงค่ะ search พี่ดิลกรถมือสองแล้วก็ตรงตาม map มาได้เลยนะคะ โชว์รูมอยู่ชลบุรีศรีราชาค่ะ อยู่เส้นชบ 3009 เส้นสนามกอล์ฟบุรพาปากร่วงบ่อวินนะคะอ่ะตัวรถคันนี้คือเท่มากเนาะ เริ่มจากกระจังด้านหน้าก่อนเลย มาพร้อมกับฟอนต์ FORD ค่ะ ตัดดำแดงลงตัวสุดๆจ้า กรอบตาไฟหน้าคาดด้วยโครเมียมสวยๆเลยนะคะพี่ขาคันนี้เสริมคิ้วล้อมาให้ size big เลยจ้ะ10 นิ้วจัดไป มาพร้อมกับล้อเนาะ ดอกยาง AT ค่ะ แม็กแต่งหล่อๆ ขอบ 16 นะคะ คันนี้สเปคยางอยู่ที่ 255 ค่ะ 75 แม็กขอบ 16 เลิศเลิศเป็นตัวยกสูงนะคะ มีบันไดข้างให้เนาะ ด้านข้างตัวรถตกแต่งด้วยสติกเกอร์ตามสไตล์ของ Wildtrak ที่แต่งมาให้เพิ่มเติม กุญแจ 2 ดอกครบเลยนะคะ กระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวเนาะเขามาพร้อมกับราว rack ให้คุณพี่ด้วยสำหรับด้านท้ายค่ะ โดดเด่นด้วย roll bar two-tone ไปเลยค่ะ เทาอ่อนตัดเทาเข้มเนาะเป็นตัว Hi-Rider นะคะพี่ขา สำหรับด้านท้ายมีกล้องถอยให้ มีเซ็นเซอร์ให้หมด 1 2 3 4 4 จุดไปเลยจ้ะ แม็ก liner ก็คือยังนูนๆเลยนะคะ เหมือนไม่ได้บรรทุกหนักมาเลยนะ ขออภัยในความน้องเลอะเทอะมอมแมมนิดหนึ่ง ก่อนส่งมอบนะคะ ทางโชว์รูมสปาให้อีกทีค่ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบชุดเนาะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ผ้าเบรกนะคะ แนวสปอร์ตเดิมโรงงานสวยๆเลยจ้า หัวน็อตไม่ขยับเลย แต้มโรงงานอยู่ครบสวยๆค่ะพี่สำหรับด้านท้ายก็จบไปต่อออปชั่นภายในกันเลยค่ะ สำหรับภายในห้องโดยสาร Wildtrak ปี 15เนาะคุณพี่เนาะคุมโทนด้วยสีดำ เบาะนั่งเป็นเบาะเฉพาะของ Wildtrak ค่ะ เป็นหนังตัดผ้าเนาะ two-tone ดำตัดส้มนะคะ ปรับตามสรีระได้เลย สูงต่ำได้ เอนนอนได้ค่ะอ่ะเนยลองสตาร์ทให้ดู ปี 2015 นะคะ ระยะการใช้งานประมาณแสนโลค่ะพี่ขา มีล็อกความเร็ว cruise control ให้ด้วย ติดมาให้เพิ่มเติมค่ะ หน้าจอ Android Touchscreen สัมผัสนะคะ แอร์ปรับมือหมุน เกียร์อัตโนมัติขับได้ทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย เบรกมือ manual ค่ะ บำรุงรักษาง่ายนะคะ คอนโซลด้านหน้าไม่มีร่องรอยขีดข่วนสักนิดเลยนะ เลิศมากคันนี้ค่าตัวก็เบาด้วย 338,000 เท่านั้นค่ะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังเบาะนั่งคือกริบจริงดูสิ ไม่แตกไม่ขาด ไม่ย่นทรงสวยๆ เดิมๆเลยค่ะพักพิงแขนบุหนังมาให้ด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนตามหา Ford Ranger Wildtrak เนาะที่ค่าตัวเบาๆ rate ผ่อนสบายๆนะคะโดยขอแนะนำเจ้าคันนี้เลย 2.2 ปี 2015 เนาะคุณพี่เนาะ4ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะคะ 338,000 เท่านั้นค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนเครดิตดีดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.89%จัดไปจ้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเจ้าคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาเนยได้เลยค่ะ